ยาคุมหญ้าในไร่มันนะคะ แนะนำตัวเด็ดตัวคุมนานให้เลยค่ะซูมิเคนนะคะเขาเป็นสารฟลูมิออกซาซินค่ะ คุมทั้งใบแคบแล้วก็ใบกว้างเลยนะคะนะตัวนี้ใช้ฉีดพ่นหลังปักท่อนมาทันที ก่อนแตกตาแตกใบนะคะ ดินชื้นก็ได้ดินแห้งก็ได้เหมือนกันค่ะ อัตราใช้นะคะ ลูกค้าก็ ห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ มีช้อนแถมไปให้แบบนี้เลยค่ะซองหนึ่งห้าสิบ กรัมนะคะ ลูกค้าก็ได้ สิบ ถังน้ำสองร้อยลิตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่มันโตแล้ว เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าถ้าอยากใช้ยาคุมต้องใช้งานยังไงค่ะ ส่วนใครนะคะถ้ามันโตแล้วแล้วอยากใช้ยาคุมหญ้าในไร่มันนะคะ ก็สามารถใช้ซูมิเคนนะคะ ลูกค้าฟลูมิออกซาซินบวกกับสารกลูโฟซิเนตใช้ในการฉีดในร่องมันได้เลยค่ะ ตายดีตายไวอยู่แล้วนะคะนะพวกกลูโฟเผาไหม้พวกนี้นะ แล้วก็ตายนานด้วยซูมิเคนค่ะ ทั้งตายดีแล้วก็คุมนาน สาม เดือนเลยค่ะ เป็นสูตรนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้านะเลือกใช้ได้เลยค่ะ